สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่สดใสของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและอาจารย์แพทสุดที่รัก วันนี้เราสี่คนจะมาพูดเรื่อง
การสร้าง Acetyl CoA
จงอธิบายภาพในกรอบสีชมพูพาสเทล
กรดไพรูวิก ที่ได้จากกระบวนการไกลโคไลซิสซึ่งมีคาร์บอนสามอะตอม จะทำปฏิกิริยากับสารโคเอนไซม์เอ เปลี่ยนแปลงเป็น Acetyl CoA ซึ่งมีคาร์บอนสองอะตอม ดังนี้
1. กลุ่มคาร์บอกซิล จะมีการแตกตัวในกรดไพรูวิก ได้แก๊ส CO2 และอะซิทัลดีไฮด์ 2. อะซิทัลดีไฮด์จะถูกออกซิไดซ์ให้เป็นกรดอะซิทิลไลโพอิก แล้วถูกเปลี่ยนเป็น Acetyl CoA ในขณะเปลี่ยนแปลงจะได้ไฮโดรเจนอะตอมเกิดขึ้น 2 อะตอม มี NAD บวกมารับเพื่อถ่ายทอดอิเล็กตรอน
จงสรุปง่ายๆสั้นๆ จะได้ว่า
ไพรูเวตจะทำปฏิกิริยากับโคเอ ได้เป็น Acetyl CoA และได้ CO2 หนึ่งโมเลกุล เกิดในไมโทคอนเดรีย ผลผลิตที่ได้ 2 NADH 2 Acetyl CoA 2 CO2